สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข 99
น้ำฝนเพชรปวีหิรัญกุลชัชวาลที่เฉิดฉายทั้งความสวยฉลาดและพร้อมที่สุดบนเวที Mrs.Thailand 2022 จนเอาชนะใจคณะกรรมการได้ตามความคาดหมายคว้าตำแหน่ง Mrs.Thailand Globe 2022 พร้อมมงกุฎมาครองได้สำเร็จ โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินำโดย รองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑา ม้าอรนภากฤษฎี บินสิริธร ลีอารามวัฒน์ มิสอินเตอร์เนชั่นแนล 2019 โดยจัดขึ้นณเซ็นทราแกนเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราต้องการเฟ้นหาสตรีที่ผ่านการสมรสแล้ว เป็นตัวแทนของ Mrs. Thailand ไปประกวดระดับนานาชาติค่ะ โอ้วันนี้ประสบความสำเร็จมากความอบอุ่นที่เห็นก็คือแบบคุณพ่อพ่อของลูกพ่อแม่ แล้วก็สามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาให้กำลังใจ สาวๆอะไรเงี้ยเป็นความน่ารักค่ะ จริงๆแล้ว Mrs. Thailand เรามีต่อเนื่องมาตั้งแต่ ปี 2016 ก็ขาดตอนมาเพราะว่าโควิด เราก็มาเริ่มจัดใหม่อีกทีอะค่ะ โอ้ยแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะว่ารอบนี้ค่ะได้รับ feedback ที่ดีมาก คือแบบ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินก็จะมีคนถามมาอยู่เรื่อยเลยค่ะว่าอยากลงประกวดค่ะอยากลงประกวดค่ะอยากสมัครเรียนค่ะอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะแบบช่วยส่งตัวแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันเกินความคาดหวังค่ะ เขาก็จะดำรงตำแหน่งเป็นกระบอกเสียงนะคะสำหรับสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วแล้วก็สร้างสรรค์สถาบันครอบครัว
ค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองอะทำดีที่สุดแล้วนะคะแล้วฝนก็อยากจะเป็นตัวแทนของคุณแม่หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ครอบครัวสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะแล้วก็หรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเพราะสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญมากนะคะเราต้องยึดไว้ว่าความรักค่ะความอบอุ่นในครอบครัวนั่นเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วต่อจากนี้ไปนะคะฝนก็จะเป็นตัวแทนประเทศนะคะของประเทศไทยค่ะ ไปแสดงวัฒนธรรมนะคะของประเพณีไทยนะคะว่าพวกเราเนี่ยค่ะมีดียังไงมีดีแค่ไหนนะคะแล้วฝนจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฝากให้กำลังใจสาวๆที่ จะไปเป็นตัวแทนไปประกวดต่างประเทศนะคะน้องน้ำฝนมิสซิสน้ำฝนน้องน้ำฝนน้องถงถงน้องเมย์ แล้วก็คุณปุ้ยแล้วก็ คุณแอนนะคะยังไงก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยติดตาม
แอนค่ะ
Mrs. Thailand ด้วยนะคะ
ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็เพจ Mrs. Thailand ค่ะ เพจ Mrs. Thailand เลยค่ะ